แม่แตงโมเครียดอีกแล้ว หลังเห็นอัจฉริยะแถลงข่าว พวกหิวแสงเตรียมโดน คืบหน้าคดีแตงโมทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้เปิดใจล่าสุด ซัดแหลกนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์หลังออกมาเปิดเผยพยานหลักฐานในคดีแตงโม พร้อมแจ้งความพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี โดยเห็นว่าการกระทำนี้ทำให้รูปคดีของแตงโมเสียหาย เป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควร อย่ามาอวดรู้ด้อยปัญญา ซึ่งหลังจากส่งสำนวนแล้วก็จะมีการแจ้งความกับพวกหิวแสง ซึ่งตนได้แจ้งทางคุณแม่แตงโมไปแล้วรวมทั้งทนายเดชาได้พูดคุยกับแม่ของแตงโมแล้ว ซึ่งแม่ของแตงโมยังพอใจการทำงานของคณะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี เพราะพยานหลักฐานมีเท่านี้ไม่สามารถแจ้งได้ว่าเป็นการฆาตกรรม ทั้งนี้การที่นายอัจฉริยะออกมาทำแบบนี้ไม่มีผลต่อรูปคดีเลย แต่กลับทำให้คดีเสียหาย ซึ่งตนเข้าใจว่านายอัจฉริยะหิวแสงแต่ก็ควรจะพอประมาณ ขอให้เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้วย สำหรับตัวของคุณแม่ภนิดาตอนนี้ ล่าสุดแม่ของแตงโมเครียดอีกแล้ว หลังเห็นนายอัจฉริยะแถลงข่าว ปกติตอนแรกแม่ก็สบายดี แต่พอเห็นการแถลงข่าวของนายอัจฉริยะก็เริ่มที่จะเครียดอีกแล้ว อย่างไรก็ตามตนเชื่อว่าผลการแถลงปิดคดีในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นที่พอใจพอสมควร แต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือไม่ เพราะตอนนี้ก็เชื่อกันไปแล้วว่าเป็นการฆาตกรรม ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ที นิวส์